Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์ศิริราชสร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทั ย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชู
เกียรติ
สถาบัน
สถาบันยึดมั่นปฏิญาณสัญญา Siriraj เกริกไกร
Siriraj เกริกไกร
ศิริใจมุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย
สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย นี่คือส่วนหนึ่งของเพลง Siriraj อันมีความหมายยิ่ง ต่อแพทย์ Siriraj ทุกคน ในปีนี้ พวกเราชาว Siriraj ได้กลับหวนสู่บ้านเก่าของเราก็คือ Siriraj เป็นพิเศษเนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีโรงเรียนแพทย์ Siriraj ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ขณะนี้ผมอยู่ที่ห้อง Mahidol อดุลเดชบนชั้นที่สี่ของหอสมุด Siriraj ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ หอสมุด Siriraj ได้รีโนเวทจนทันสมัย สู่สากล ผมมีความภาคภูมิใจ ที่เป็นศิษย์เก่า Siriraj เช่นเดียวกับศิษย์เก่าทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่านของศิษย์เก่า Siriraj ได้มีโอกาสมาพูดเปิดอก พูดถึงความรู้สึกต่างๆ ความประทับใจ และความภูมิใจต่อสถาบัน Siriraj ในโอกาสที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีโรงเรียนแพทย์ ศิษย์เก่า Siriraj ได้คืนสู่เหย้ากันมากมายเป็นพิเศษ ในปีนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อศิษย์เก่า Siriraj รุ่นน้องๆ เนื่องจาก ศิษย์เก่า Siriraj ตั้งแต่รุ่น สี่สิบ กว่า อายุปัจจุบันนี้ก็กว่า เก้าสิบ ปี ได้มีโอกาสได้พูดแสดงความห่วงใยต่อน้องๆ Siriraj ทุกคนครับ
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา
ในนามของ คณะแพทยศาสตร์ Siriraj พยาบาลแล้วก็ภาควิชาอายุรศาสตร์ เรามีความภูมิใจอยู่หลายประการด้วยกันอันที่หนึ่ง ความสมานสามัคคี ในระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์ เป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากที่สุดใน คณะแพทยศาสตร์ Siriraj พยาบาลซึ่งถือ มาเป็นเวลานมนานสอง ในกรณีที่มี ความคิดเห็นนั้นส่วนใหญ่เราก็จะอยู่ในแนวในกรอบที่เราเข้าใจกันนะฮะ ไม่ค่อยมีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันที่สามประทับใจอย่างมากในอาจารย์หลายๆท่าน ทั้งก่อนที่มาเป็นนักเรียนแพทย์นะฮะแล้วก็ได้รับความอบอุ่นอย่างยิ่งเช่น อาจารย์จินดาสุวรรณลักษณ์ซึ่งได้ดูแลผมก่อนที่เป็นนักเรียนแพทย์อันนี้ผมประทับใจ สอง ศาสตราจารย์นายแพทย์ นุกูลปริญญานุสรณ์ซึ่งมีหลักในการสอน แพทย์ และนักศึกษาแพทย์ได้อย่างดีมากและผมก็จำไว้ประทับใจ ตั้งแต่นั้นมาเลย สิ่งที่มีประโยชน์ ต่างๆที่อาจารย์ได้สอนและได้แสดงให้เห็น ในการผ่าตัด นะฮะก็เป็นสิ่งที่ผมประทับใจ นอกจากนั้นแล้วผู้ที่มีประทับใจอย่างมากต่อเราก็คืออาจารย์วิกิตวิลานุวัฒน์ซึ่งท่านเป็นผู้ก่อตั้งหรือผู้กำเนิด ทางโรคทางเดินอาหาร ในประเทศไทยนะฮะและเป็นหัวหน้าภาคเป็นคณบดี คณะแพทยศาสตร์ Siriraj พยาบาล สิบสอง ปี อาจารย์เป็นผู้มีเมตตาต่อผมอย่างมากจนกระทั่งผมได้รับการศึกษาต่อในอเมริกา และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศาสตราจารย์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ การแรกก็คือว่าเมื่อเราข้ามฟากมา เราจงมีความภูมิใจว่าเราอยู่ในสถาบัน ที่มีความรักความกลมเกลียว Unity นะฮะสมานสามัคคีที่ดีที่สุดอันหนึ่งของประเทศไทย สอง แพทย์รุ่นพี่และอาจารย์ทั้งหลายมีเมตตาต่อ น้องๆอย่างมากไม่ว่าในกรณีอะไรก็ตามถึงแม้เราไปต่างจังหวัดก็จะมีความอบอุ่นมากที่สุดในเรื่องของ การต้อนรับและก็การเอ็นดูของแพทย์รุ่นพี่ ต่อไปเมื่อเราเป็นนักศึกษาแพทย์หรือเป็นแพทย์ต่อไปแล้ว สิ่งที่ ควรจะได้รับอย่างยิ่งก็คือการอบรมให้รู้จัก การเมตตาต่อคนไข้ ซึ่ง อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ และสองสร้างความคุ้นเคยกับคนไข้มากที่สุดโดยเฉพาะเวลาเราไปดูคนไข้ก็อย่าลืมถามถึงว่า <coughs> เขา ลักษณะการกินของเขาเนี่ยอาหารเป็นยังไงบ้างนอนเป็นยังไงการขับถ่ายเป็นยังไงสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องถามเป็นประจำนอกจากจะดูแลคนไข้แล้ว สองมีเรื่องที่จะต้องช่วยเหลือหรือว่าให้ความอบอุ่นแก่คนไข้เช่นในการที่จะจับมือคนไข้ แล้วก็เรียกชื่อคนไข้อันนี้จะทำให้คนไข้รู้สึกว่าเออหมอคนนี้ใจดีและเราก็จะได้รับสิ่งสนองตอบแทนที่ดี ทำให้เรารู้สึกมีเมตตาต่อคนไข้ และถ้าจะเป็นไปได้การให้ทานหรือให้สิ่งที่ คนไข้ต้องการโดยเฉพาะเราสามารถจะถืออาหารเป็นขนมเป็นโจ๊กเป็นอะไรเนี่ยเอาไปฝากคนไข้ คนไข้จะรู้สึกว่าเราได้ดูแลเขาอย่างดีแล้วก็มีเมตตาและยังมีความ เป็นกันเองกับคนไข้อันนี้จะทำให้เราติดเป็นนิสัยและทำให้เรามีความเมตตาต่อคนไข้ต่อไปในอนาคตอีกด้วยในเรื่องของการแพทย์นั้น สิ่งที่อีกอันหนึ่งที่เราควรจะคำนึงถึงก็คือว่าประสบการณ์ของแพทย์รุ่นพี่และอาจารย์ทั้งหลาย เราควรจะคำนึงให้มากที่สุดถ้าเผื่อเรามีปัญหา ไม่ต้องกลัวว่าเราจะถามท่าน ท่านก็จะให้คำตอบหรือให้คำแนะนำอย่างดีที่สุดเลย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญในรายที่เรามีปัญหา อย่าลืม ที่จะไถ่ถามหรือว่าขอความคิดเห็นจากแพทย์รุ่นพี่และอาจารย์เพื่อประกอบการรักษาคนไข้เสมอ ในการที่จะติดต่อหรือการปรึกษาระหว่าง หน่วยด้วยกัน ก็ควรจะต้องมีการโทรศัพท์หรือติดต่อว่าเราจะมี ข้อหรือปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับคนไข้ที่จะต้องปรึกษาแพทย์รุ่นพี่หรืออาจารย์ และเสร็จแล้วเราก็จะได้รับคำตอบที่ดี เมื่อเช่นเดียวกันเมื่อเรารับรับการปรึกษาแล้ว เราจะต้องติดต่อเจ้าของไข้ให้เข้าใจว่า เราได้ตรวจพบอะไรไปบ้าง แล้วก็มีอะไรที่ให้ ผลประโยชน์ต่อคนไข้ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะติดต่อประสานงานทำให้การรักษาและพี่น้องความเป็นพี่น้องได้อย่างดี ทำให้มีการลดเรื่องการฟ้องร้องในอนาคตด้วย ในฐานะที่เป็นอาจารย์ใน คณะแพทยศาสตร์ Siriraj พยาบาล สิ่งที่เรามีความภูมิใจหลายๆอย่างที่เรา ควรจะจดจำไว้ เช่น ผมได้รับ Fellow Royal College of Physicians and Surgeons จาก Glasgow หรือที่เรียกว่า เอฟ อาร์ ซี พี และวงเล็บ Glasgow ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เช่นเดียวกันได้รับ Royal College of Physicians and Surgeons จาก Edinburgh วงเล็บว่า เอฟ อาร์ ซี พี แล้วก็ E Edinburgh สอง สิ่งที่ประทับใจหนึ่งก็คือการ ได้รับ ความชมเชยนะฮะจากการวิจัยเรื่องมะเร็งของตับ ร่วมกับอาจารย์ อุกฤษเปงวานิช สอง สิ่งที่เราได้ศึกษามาในอเมริกาเราสามารถจะเอากลับมาเพื่อการวินิจฉัยและการวิจัยโดยเฉพาะโรคของการหลั่งของตับอ่อน ซึ่งทำให้เราได้รู้ว่า ภาวะของ ของการหลั่งของตับอ่อนนั้นมีอยู่ในโรคต่างๆผิดปกติเช่นในเบาหวานในทาลัสซีเมียในคนไข้ที่เป็นพิษสุราเรื้อรังเป็นต้น ข้อที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องนึกเสมอว่าหลังจากที่เราได้ศึกษาแล้วเป็นเวลาสิบปี ก็ได้เขียนบทความแล้วก็ได้ตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศซึ่งเป็นที่ยอมรับนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องพยายามให้มีการตีพิมพ์ในต่างประเทศให้มาก เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นก็ได้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการส่องกล้อง ดูลักษณะของตับซึ่งมีมะเร็งของตับจาก พยาธิใบไม้ในตับและการมี หนองในตับซึ่งรูปภาพต่างๆเหล่านี้เราสามารถที่จะแบ่งเป็นชนิดต่างๆแล้วเอาไป เสนอต่อ ต่อการประชุมระหว่างประเทศเช่นที่สวีเดนที่บราซิล ทำให้เรารับการต้อนรับแล้วก็ ยอมรับในสิ่งที่เราได้ทำไป ตลอดจนกระทั่งได้ตีพิมพ์ในวารสาร ต่างประเทศซึ่งถือว่าเป็นประวัติที่สำคัญอันหนึ่ง นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีส่วนที่สำคัญที่เป็นภาคภูมิใจก็คือ ผม ได้มีโอกาส ร่วมกับพยาบาลและแพทย์ในคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ถวายการรักษา แด่สมเด็จ พระศรีนครินทร์บรมราชชนนีในปี สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด และ สามสิบแปด
ในวาระสำคัญ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี โรงเรียนแพทย์ศิริราชแห่งนี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของลูกหลานชาวศิริราช ขอเชิญชวน ศิษย์ศิริราชทุกท่าน ได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดิน ศิริราช และสถาบันการแพทย์สยามบินทราธิราช การแพทย์แห่งแผ่นดิน
อดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตั้งความหวังมัน เฝ้าเพียรขยันทุกวันตราบจนสมหมายใจกันชีวิตพลันเริ่มต้นสมปอง เราเป็นสุขได้ดีเหมือนเช่นวันนี้ก็เพราะมีสถาบันคุ้มครอง ได้ทำมาหาเลี้ยงชีพไม่หม่นหมองอีกเพื่อนพ้องมีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พบเพื่อนเก่าพวกเราวันนี้ กระชับไมตรีทวีฝังมัน ห่างไกลอยู่หนใดกันต่างคนต่างรู้ใจกันใจยึดมั่นศิริราชสถาบันของเรา คืนสู่เหย้าพวกเราวันนี้ เกษมเปรมปรีไม่มีใดเท่า ปลุกคืนชีวิตบ้านเก่าอดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตามความหวังมา
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน